สวัสดีครับผม สวัสดีอยู่กับสองแฮมเบาๆนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็อยู่หน้าสายเปรีครับ อยู่ใต้ต้นลำไยคือเอาครับ เอ่อสิมาบอกว่าเว้าเรื่องที่ลงคลิปอ่าวินโดว์กับวินลาไปเนาะครับเนาะว่าผม คลิปต่อไปผมสิว่า ผมสิมาบอกว่าผมหายไปไสคือบ่ลงคลิปโดนๆหลายคนก็ถามว่าแฮมเบาๆไปไส บ่ได้ไปไสครับก็อยู่บ้านครับ ลงมาเล่นนำไอ้เปรีเพิ่น ไอ้เปรีเพิ่นก็คอนมันอยู่เด้งครับพอดีพากันไปเก็บมันมาบางอย่างนี่ ก็ไปเก็บมาแล้วครับก็ บ่ได้คอนซอยเพิ่นครับจักหน่อยก็สิไปออกกำลังกายครับเพราะว่ามันก็บ่หลายครับเขาเจ้า มีคนหลายอยู่ครับซุมอ้ายเขาเจ้าพากันคอนลำมันอยู่นั่นนะครับ คอนมันซั่นดอก ก็บ่ได้ไปไสครับลงมาเล่นหน้าสายเปเล่ลงมานอนพอดีว่า มีปัญหานิดหน่อยครับ ทั้ง เงินแหน่ งวดรถอิหยังแหน่เนาะครับมันหลายอย่างทั้งงวดที่เอามายืมป้ายืม ลุงเพิ่นมาเฮ็ดอั่นโรงงานน้ำจิ้มเนาะครับ ก็บ่ได้เป็นอิหยังหลายดอกครับแค่ท้อครับท้อบางบางเรื่องก็ท้อ รถก็เกือบเกือบเกือบถูกยึดเนาะครับก็พอดีว่าผมเอามาส่งต่อ เกือบถูกยึดครับ แม่เพิ่นก็ไป ส่งงวดให้ครับยายสาส่งงวดให้ครับ เงินที่เพิ่นเก็บมาแหละครับ จนตอนนี้ก็ ก็เลย ตอนนี้มันช็อตช็อตไปเบิดเนาะครับเนาะผู้ใดก็ เศรษฐกิจแบบนี้ แม่เพิ่นก็ ทุกคนก็ช่วย support ทั้งเบิดเนาะครับ ก็เลยกลับมาถ่ายคลิป เพื่อจะมีรายได้เสริมเข้ามานะครับ แล้วเรื่องรถที่ว่าถูกยึด บ่ได้ถูกยึดนะครับ เพราะว่า แม่เพิ่นเอาไปจ่ายคือว่าแหละเนาะครับ เพราะว่าก็มีเรื่องครอบครัวนิดหน่อยครับ ทั้ง ไอ้ใหม่กับเมียเนาะครับเนาะกับกับกับกัปตันน้อยๆกับ มีปัญหากันนิดหน่อยเนาะครับ ก็คุยกันเรียบร้อยแล้วครับมื้อนั้นก็ ตื่นมายามมื้อเช้าก็ พ่อเพิ่นก็ไปถามว่าเป็นอิหยัง ก็เลยว่าเว้าเว้าให้พ่อให้พ่อฟังเนาะครับ แม่พ่อก็ไปเว้าให้แม่ฟัง มื้อต่อมา เพิ่นก็เอิ้นมาคุยกันทั้งเบิด เอิ้นเบิดครอบครัวครับ ทั้ง ไอ้ใหม่ทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งอิหยังที่เราเพราะว่าช่วงหนึ่งก็บ่ผมก็บ่บอกกับไผนะครับ ก็ลงมาอยู่ตื่นเช้ามาผมก็ลงมาอยู่พี้เลย ลงมา คล้ายๆว่า มาผ่อนคลายครับ มา คิดอิหยังแหน่อิหยัง คล้ายๆว่าคิดไปเองครับ บ่ไปปรึกษาผู้ใดเนาะครับ มาลงมานอนอยู่นี่ผมก็มานอนอยู่นี่แหละ ก็เลยทนบ่ไหวนะครับ ทนบ่ไหวว่าเอ้ยเราสิมาอยู่จั่งซี้มันก็บ่แม่น เราก็ตัดสินใจไปเว้ากับเพิ่นดีกว่า ก็ให้พ่อครับเป็นสื่อกลางเพราะว่า ส่วนมากสิเว้าเว้ากับพ่อครับเว้ากันตรงๆ ผู้ชายกับผู้ชายนำกันเนาะครับ ก็เว้ากับพ่อพ่อก็ไปเว้ากับแม่อีกเทื่อหนึ่ง ก็เว้ากันเว้ากันไปกันมาเมื่อยามมื้อเช้ามาก็ตกลง คุยกันรู้เรื่องกันทุกคนนะครับ ทั้งอ้ายทั้งน้องทั้งเมียหยังก็คุยกันเรียบร้อยเบิดแล้วครับ โอเคกันเบิดแล้วบ่ได้มีอิหยังกัน แล้วก็ แฮมเบาๆสิบ่ค่อยได้ตอบคอมเมนต์นะครับผมเพราะว่า อยู่นี่มันบ่มีเน็ตครับอยู่นี่มันมีบ่มีเน็ตผมก็เอาโน้ตบุ๊กลงมาทำงานลงมาตัดคลิปซื่อๆ แล้วก็โทรศัพท์ โทรศัพท์แต่ก่อนแฮมเบาๆสิใช้ iPhone สิบสองนะครับเนาะ iPhone สิบสอง Pro Max เลยล่ะ แฮมเบาๆได้เอาไป ขายเนาะครับไปขายไปใช้หนี้ ใช้หนี้ทั้งส่วนตัวเนี่ยทั้งอีหยังเนี่ยหลายแนวครับ ก็เลยซื้อแบบโทรได้ก็พอครับตอนนี้ซื้อโทรได้ก็พอครับเพราะว่า ตอนที่ผมบ่มีโทรศัพท์ผมตอนผมเอาไป ขายหรือว่าไปจำเนี่ย ผมก็เลยลงมาอยู่ที่นี่ครับอูอูนี่เลยครับนี่อูอูนี่แหละ ลงมา ปุ๊บลงมาแล้วแบบ ผมมานอนนอนอยู่ เวลาว่างครับเวลาว่างคือโทรศัพท์บ่มีครับบ่มีโทรศัพท์เลยบ่มีหยังเลย โทรศัพท์เอ๊ะผมเลยเข้าใจว่าเอ๊ะบ่มีโทรศัพท์นี่เวลาว่างมันเยอะครับ บ่ได้ไปเคลียร์ บ่ได้ไปเล่นอิหยัง ผมก็เลยว่าคิดว่า โซเชียลนี่มันมันก้มมันก้มหน้าเกินไป เวลาว่างผมเอามาเฮ็ดนำไก่หรือว่าผมมาล้างถ้วยให้ไปเล่ผมเมียนเมียนบ่มีหยัง ผมก็เลยตัดสินใจที่จะบ่ซื้อโทรศัพท์แบบว่าอันนี้แบบแชทว่าหยังผมสิไว้โทรกับไว้รับซื่อๆครับ ไว้โทรไว้โทรหาผู้อื่นหรือว่าไว้รับสายผู้อื่นโทรมาผมใช้นี่แหละครับ โทรศัพท์อิหยังล่ะ โทรศัพท์อิหยังก็บ่รู้รู้แต่ว่าโทรออกกับรับได้ก็พอครับกับเบิ่งไว้เบิ่งเวลาครับตอนนี้เวลาก็บ่ทันละตรงอยู่ครับเนี่ย นี่แหละครับสาเหตุหนึ่ง เรื่องโทรศัพท์ก็ ไว้รับไว้โทรก็พอนะครับสำหรับ เดี๋ยวสิว่าแฮมเบาๆคือบ่ค่อยตอบเมนต์ก็สิว่า นี่คือเรื่องตอบคอมเมนต์นะครับ ปัญหาเรื่องครอบครัวก็จบกันไปแล้วนะครับ ร้าน แรกๆแม่แม่แม่บอกว่าแม่สิแบบขายร้านแบบถูกๆเลยนะครับ ผมก็เลยว่าโอ้ยเก็บไว้ดีกว่าเราก็บ่มีเงินเราก็ช่วยกันหาไปนี่แหละครับทีแรกเพิ่นว่าสิขายแบบที่ที่ร้านแบบติดหนทางนะครับที่ร้านยายสาขายก๋วยเตี๋ยวแม่บอกว่าแม่จะขายสามแสนเนาะครับผมก็ว่าโอ้ แต่แบบซื้อแรกๆมันก็มันน่าจะแพงกว่านั้นแล้ว แต่ซื้อแต่ก่อนนะครับแต่ก่อนแบบประมาณจักจักปีคืนหลังอ่ะโดนครับ ก็ก็แพงแล้ว ก็เลยคุยคุยกันปึ๊บเพิ่นก็เลยว่าเออบ่ขายก็บ่ขายเราก็สู้กันไป เดี๋ยวนี้ทุกคนก็ทำหน้าที่ของเจ้าของไปเนาะครับเนาะก็ฝากติดตาม ช่องแต่ละช่องนะครับบ่ว่าสิเป็นยายซ่า ไอ้ไม้ครับผม หรือว่าน้องไก่หรือว่า ตาลน้อยๆ ทุกคนเนาะครับ ยืม หนี้สินทั้งเบิดที่ยืมมาก็สิเป็น มีงวดรถล่ะครับมีงวดรถแล้วก็หนี้ที่เอามาเฮ็ดโรงงาน แต่ละเดือนแต่ละเดือนก็ถือว่าหนักพอสมควรครับ ก็ เก็บกดก็บ่แม่นเก็บกดดอกครับแบบท้อช่วงหนึ่ง ท้อช่วงหนึ่งครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆช่องนะครับในครอบครัวของผม อันนี้ก็บ่มีหยังหลายครับก็มาเว้าสู่ฟังครับ ว่าเป็นหยังหายไปไสเดี๋ยวทุกคนสิเข้าใจผิดว่าไปจั่งซั้นจั่งซี้เนาะครับเนาะ อันเรื่องทรงผมเรื่องหยังนี่ก็บ่ทันละตัดครับพอดีว่าไปไปหาไปช่างไปหาช่างมื้อนั้นช่างนอนครับช่างนอนเลยนอนหลับซื่อๆ แล้วก็เราก็ร้องปลุกนะครับช่างบ่ตื่นครับสงสัยช่างบ่อยากตัดผม ร้องบักแรงครับตัดน้อยน้อยก็ร้องแบบ พ้อร้องบักดังครับเขาเจ้าก็บ่ตื่นก็เลยได้ หนวดเคราทรงผมจักหน่อยเทื่อแรกว่าสิไว้ยาวครับแต่ว่าบ่รู้ว่าสิไว้ได้บ่ว่าจะไว้ยาวลองไว้ยาวครับเกิดมาบ่เคยไว้ผมยาวจักเทื่ออยู่โรงเรียนประจำก็หัวเกรียนเนาะครับหัวเกรียนแล้วก็ไปทหารอีกก็หัวเกรียนอีก ก็สิลองไว้ยาวเบิ่งแต่ว่าบ่รู้ว่าสิได้บ่ สุดท้ายก็ นี่แหละครับผมก็ลงมาทำงานลงมาตัดคลิปตัดหยังอยู่นี่ครับ ฝากให้กำลังใจทุกช่องทุกๆช่องคือเก่าแหล้วเนาะครับเนาะครับและ ต่อจากนี้ไปก็คือสิเป็น เป็นผู้ใหญ่ขึ้นเนาะครับเนาะคิดหลายๆคิด คิดรอบคอบคิดอันนี้กว่าเก่า คิดให้มันหลายคิดรอบคอบ แบบว่าก็ปรับปรุงเจ้าของครับ เป็นผู้ใหญ่ขึ้นกว่าเก่าแล้วล่ะครับจากรอบนี้เราก็ มีบทเรียนหลายอย่างนะครับ ขอให้ทุกคนสู้ๆไว้นำกันครับผ่านวิกฤตโควิด ไปนำกันซุคนครับ สำหรับทุกคนที่กักตัวก็ยังสำหรับผมก็อยู่นี่นะครับอยู่นาทรายปีครับบ่มีโควิดแน่นอนครับบ่ไปหาไผแล้วก็บ่มีไผมาหาครับอยู่กันบ่กี่คนครับ เหมาะๆแมะๆอยู่นำหมู่นี้นะครับเป็นกำลังใจให้ ทุกคนที่กำลังติดโควิดหรือว่าเป็นไข้เป็นหยังเศรษฐกิจแบบนี้นะครับช่วงนี้สู้ๆไว้นำกันนะครับ อยู่ อยู่นำกันไปโดนๆรักษาสุขภาพร่างกายทุกคนนะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยครับผม โชคดีทุกคนครับผม สวัสดีครับ